เคล็ดลับพูดหน้ากล้องมือใหม่ยังไงให้ดูเหมือนมืออาชีพนะคะ หลายคนติดเรื่องนี้เลยครูคะหนูเขียนสคริปต์แล้วแต่หนูก็ไม่สามารถพูดดูเป็นธรรมชาติได้นะคะ วิธีการที่ดีที่สุดคือวิธีการฝึกซ้อมซ้ำๆค่ะ นั่นคือเป็นสิ่งที่มือใหม่ตกม้าตายนะคะ คุณเขียนแค่หัวข้อไม่ได้ เพราะการที่คุณไม่ได้ซ้อมเลย ไม่ได้พูดออกมาจากตัวตนของคุณเลยเนี่ย มันจะทำให้ตอนที่เรากดปุ่มอัดคลิป หรือแม้แต่ไลฟ์สดนะคะ จะเกิดความประหม่าจะเกิดความตื่นเต้น จึงทำให้ตอนที่คุณพูดนั้นมันเกิดอาการติดติดขัดขัดมันไม่ flow มันไม่ไหลไปหน้าสักทีอะค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ที่คุยนี้อาจจะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใด แต่กำลังจะพูดให้ฟังว่า ครั้งนี้เป็นการอัดครั้งที่ 6 นั่นหมายถึงว่า 5 ครั้งแรก คุณที่ซ้อมมาแล้วว่าหัวข้อเนี้ยจะพูดแบบไหนจะให้ความรู้คุณยังไง มันจึงสามารถที่จะพูดถ่ายทอดออกมาได้ เพราะความเคยชินในการที่เราฝึกซ้อมการพูดเรื่องนี้ซ้ำๆมาแล้ว 5 ครั้ง จึงสามารถทำให้เราพูดได้โดยที่ไม่ต้องตัดต่อ โอเคไหม ดังนั้นฝากไว้แบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับมือใหม่ อย่าเพิ่งท้อใดๆค่ะ คุณแค่ขาดการฝึกซ้อมแค่นั้นเอง คุณลองเอาเรื่องนี้ไปทำตามกันดูนะคะ และถ้ากลัวจำไม่ได้ อย่าลืมแชร์แล้วก็เซฟเก็บไว้ค่ะ จะได้เตือนว่าเฮ้วันนั้นคุณนี่บอกเรื่องนี้พูดว่ายังไงนะ แล้วคุณค่อยมาเปิดฟังซ้ำๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ